สวัสดีครับนี่ร้าน Kaoshop นะครับ จะพามาดู Isuzu Mu7 นะครับ คันนี้เข้ามาอัปเกรดนะครับ ชุดโปรเจคเตอร์พร้อมขัดโคมนะครับ นี่ครับ สภาพโคมนะครับ ก่อนอัปเกรดนะครับ ประมาณนี้ครับเหลืองๆนะครับ ลูกแก้วขุ่นมัวนะครับ แสงไฟไม่สว่างนะครับ มาดูแสงผ่านกำแพงครับ แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ไฟสูงหน่อย ไฟสูงไฟต่ำไฟต่ำไฟต่ำบางมากนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังการติดตั้งนะครับ ว่าจะออกมา สวยงามแค่ไหนนะครับ ช่างกำลังตั้งไฟหน้านะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่คลิป สูงต่ำชัดเจนนะครับ อยู่กันที่ซอยเดิมครับ พามาส่งงานนะครับ Isuzu Mu7 นะครับ คันนี้ ดูแสงผ่านฟิล์มครับ ชัดเจนนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ไฟตัดหมอก LED ครับ เปิดตัดหมอกครับ โอเค พามาดูรอบๆรถครับ คันนี้ Isuzu Mu7 นะครับ ก่อนส่งงานนะครับ เทสแสงไฟเรียบร้อยนะครับ ซอยเดิมครับ ไม่สว่างไม่คิดเงินนะครับ ร้านเรา พามาดูหน้ารถกันบ้างครับ ติดตั้งพร้อมรับประกันชิ้นงานให้ครับ อยากได้งานดีๆนะครับ ติดต่อเรามาได้ครับผม Kaoshop นะครับ โอเคขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวมีงานดีๆจะมาให้รีวิวให้ชมกันอีก